ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ บรรยากาศแรงๆนี่นะครับแอดก็ได้แวะเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์อยู่ที่วัดป่าโป่งสวรรค์นะครับ แล้วก็มา ตามตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์เนาะครับเนาะ ซึ่งพระอาจารย์ ก็ ไปธุระเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขแนวทางไว้นะครับสำหรับ สูตรคำนวณของพระอาจารย์เนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะ พาไปเบิ่งไปชม การก่อสร้างของพระอาจารย์แล้วก็คอยชมตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับเอามาไปดูด้วยกันนะครับ FC ทุกท่านครับ ไปเบิ่งทางด้านนี้กันนะครับ ซึ่งช่างเพิ่นก็กำลังก่อสร้างเนาะครับเนาะ ขึ้นโครงสร้างหอระฆังแล้วนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ช่างใหญ่เพิ่นนะครับ ครับกำลังขึ้นโครงสร้างหอระฆังนะครับ นี่ครับ ก็ได้มาจาก FC นะครับโอนจตุปัจจัยมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับ พระอาจารย์เนาะครับเนาะ <coughs> หอระฆังขึ้นแท่นขึ้นโครงสร้างแล้วนะครับ ก็ ย้อนได้จากกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ จาก ได้มา จากกฐินนะครับ ซึ่งในครั้ง นั่นนะครับแอดได้มาถ่ายทำ พิธีทอดถวายกฐินนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เพียงพอเนาะครับเนาะ งบประมาณยังบ่ทันได้เพียงพอนะครับพระอาจารย์เพิ่นจึงได้ ปล่อยตัวเลขแนวทางอีกนะครับ สำหรับ หอระฆังนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ จะปล่อยตัวเลขแนวทางจนกว่าว่าจะสร้างหอระฆังเสร็จเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า งบประมาณยังบ่ทันได้เพียงพอนะครับ สำหรับ ในการก่อสร้างหอระฆังในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพามาชมสวนของพระอาจารย์นะครับ สวนดอกไม้พระอาจารย์เพิ่นมักดอกไม้ชอบดอกไม้นะครับ นี่ครับ ไม้สวยๆของพระอาจารย์นะครับ ซึ่ง <coughs> ทางด้านนั้นนะครับฝั่งเพิ่นก็กำลัง ผสมปูนเทนะครับ เทฐานของ หอระฆังเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปรบกวนเพิ่นนะครับ คือต้นหอระฆังนะครับ ซึ่งน่าเสียดายนะครับแอดบ่ได้เข้ามานะครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ตัวเลขแนวทาง2992นะครับเพิ่นก็ ได้เกี่ยวกับ รถช่างนี่แหละครับ รถช่างเพิ่นเขามาทำงานใหม่ๆนะครับ นี่ครับ2992นะครับ แล้วในงวดนี้นะครับ น่าจะเป็นรถของแอดนะครับ เพราะว่าเขามา ในงวดนี้ นะครับบ่แน่นะครับ แล้วอีกอย่างก็ไปที่ศาลปู่คำสิงห์นะครับ นี่แหละครับ บ่แน่นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ275 7557นะครับ ไป เอาชนิดที่ว่าบ่ค่อยว่างเลยนะครับพระอาจารย์ซึ่งเพิ่นก็เพิ่งจะ ขึ้นมาจาก รดน้ำต้นไม้อยู่ที่ปราสาทนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้อยู่ที่ปราสาทนะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงา นะครับ ขึ้นมาพระอาจารย์เพิ่นก็พาไป ขอโชคกับ ปู่สิงห์เนาะครับเนาะ ขอโชคจากปู่สิงห์มาแล้ว พระอาจารย์เพิ่นก็มา ทำกิจของสงฆ์อยู่ที่วัดนี่นะครับ พระอาจารย์ขยันแท้ๆนะครับ ซึ่ง อีกสักครู่พระอาจารย์เพิ่นก็เลยให้ เฝ้าทายเนาะครับเนาะ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะได้ตีกลองแรงนะครับ ตีกลองแรงพระอาจารย์เพิ่นจะ เฮ็ดแบบ ผู้เฒ่าโบราณพระโบราณที่เพิ่นเคยพาเฮ็ดพระธรรมมาเนาะครับเนาะ ถือหีบเก่าข้องหลังข้องโบราณนะครับสำหรับพระอาจารย์ ที่วัดป่าโป่งสวรรค์นี่นะครับ เพิ่นขยัน ทำนะครับ ซึ่งทางด้านนี้นะครับก็เป็น องค์หลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่น รอองค์ หลวงพ่อสมปรารถนาเมื่อปี 2557 อีกแล้วนะครับนี่ครับ 2257 นะครับ 57เนี่ยเข้าตาเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับงวดนี้ เข้าตาตึงใจนะครับเอาสาธุเด้อ พ่อท่านใจให้ลูกให้หลาน พร้อมด้วย FC อยู่เย็นเป็นสุขให้มีโชคมีชัยไปทางใดไกลมีผู้ นิยมสมพรมีคนหักคนหอมคน สงสาร ไปทางใดก็ ให้ประสบแต่โชคลาภสวัสดี เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยนะครับ ให้มีโชคมีชัยพอได้ไป ทำบุญทำกุศลตามวัดว่าอารามต่างๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ้งตัวเลขแนวทางกันนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ เพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทาง ไว้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ อาจารย์เพิ่นก็ได้ไปทำกิจของสงฆ์กวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์นะครับบ่ค่อยมีเวลาได้ ให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับพระอาจารย์เพิ่นจึงให้แต่ตัวเลขแนวทางไว้นะครับ ตัวเลขแนวทางสำหรับตัวเลขแนวทาง สร้างศาลาสร้างหอระฆังนะครับ ของทางวัดป่าโป่งสวรรค์แห่งนี้นะครับ ก็มีสี่หางนะครับ มีสี่หาง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมชัดๆกันนะครับ นี่นะครับ 10 29 19แล้วก็20นะครับ ซึ่งจะต่างจาก ที่ ไปขอกับปู่ สิงห์นะครับ จะต่างกันกับที่ไปขอกับปู่สิงห์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็อยากปล่อยตัวเลขแนวทางไปฝาก FC เพื่อว่าถ้าถูกถ้าได้ ก็พอได้มาเฮ็ดมาสร้างหอระฆังเนาะครับเนาะ ซึ่งหอระฆังนะครับ ช่วงนี้กำลังขึ้นโครงสร้างไว้นะครับ แต่ว่างบประมาณยังบ่เพียงพอนะครับ พระอาจารย์ถึงได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้นะครับ เพื่อ FC มีโชคมีชัยได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระอาจารย์นะครับ ซึ่ง ก็ได้ทุนมาจาก กฐินที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เอามักชอบกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ถ้า ได้โชคได้ชัยมากก็อย่าลืมนะครับ ซอยพระอาจารย์สร้างหอระฆังเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ หรือว่านะครับ FC จะมัก จะชอบอยู่ที่ แนวทางอยู่ที่ไปขอกับปู่ สิงห์นะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ส่วนขอโชคกับปู่สิงห์นะครับ267หางเดียวเลยนะครับ267นะครับ267หางเดียว ครับชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานแล้วครับเด้อ FC ทุกท่านครับ แต่ว่าเป็นตัวเลขแนวทางที่สวยงามนะครับ ที่แอดต้องตาตึงใจนะครับ สำหรับ267นะครับ ส่วน ตอนเช้านะครับแอดไปขอก็คือได้ 575นะครับสำหรับอยู่ที่ ศาล ปู่สิงห์นะครับ ปู่คำสิงห์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นพาไปขอไม้นะครับก็ขอจาก ลูกปิงปองนะครับพระอาจารย์จับขึ้นมาก็คือ267นะครับ แต่ว่าเห็นอยู่กิ่งไม้เดี๋ยวนะครับแอดจะลงตอนที่เห็นอยู่กิ่งไม้นะครับแอดเลื่อมลงให้ อีกนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่ แอดจะลงให้นะครับ ตอนที่เห็นอยู่กิ่งไม้ก็คือเห็น คล้ายๆเป็น257นะครับเอาลงทั้ง3ตัวไปเลยเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ก็ไปตัดเลน27เอา57เอานะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เห็นอยู่ที่กิ่งไม้นะครับเป็น257นี่แหละครับ มักชอบกันว่านะครับมักชอบจะได้ก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ257 267นะครับ จะขึ้นลงแค่แต้มเดียวนะครับ ก็ใส่ดุลยพินิจนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม